วันนี้เรามาอยู่ในแบบแนวปลดล็อกดาบที่ผสมอนิเมะและนี่คือดาบเริ่มต้นของผมนะฮะด้วยพลังอันมหาศาลบวกหนึ่งผมตีทีหนึ่งผมได้บวกหนึ่งเป็น power ของผมผมต้องฝึกไป ฝึกไปเพื่อสู้กับอนิเมะ ที่อยู่ตรงนี้วันนี้มาสู้กับเหล่านักดาบที่บางคนก็ไม่ได้ใช้ดาบ เริ่มต้นจาก ลอฟฟี่นะฮะลอฟฟี่นั้นต้องการพลังหนึ่งร้อยสิบห้าเรามีอยู่หกลองสู้ดูสิ อ่าลอฟฟี่ใช้ดาบเหมือนกันเหมือนเราเลยนี่แพ้เลยอ๋อที่ฝึกนั่นนี่คือที่ฝึกถ้าตีธรรมดาได้แค่หนึ่งฝึกกับหุ่น ได้ หนึ่งจุดศูนย์เก้า เฮ้ยดาบเปลี่ยนเหรอดาบเปลี่ยนเป็นสีเขียวพลังบวกสองอ๋อดาบอยู่ตรงนี้ นี่คือดาบ เปลี่ยนมาเป็นอันนี้ฮะขอสู้กับลอฟฟี่ชนะก่อน หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบมาลอฟฟี่มาเจอกันอีกรอบหนึ่ง เอ๊ะนี่อะไร มีผลด้วยเอกอ๋อเปิดสัตว์เลี้ยงจากผลพลังเราพร้อมแหละ อือหืออือหือนี่เป็นไง เออเปิดไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ กี่ win ห้า win ห้า win มาลอฟฟี่ ขออีกรอบหนึ่ง อือหืออือหือ เรียบร้อย ห้า win แล้วก็เปิด ออเซปอเซปนะฮะอเซป ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อเซปนั้นคูณ หนึ่งจุดเก้า อัปเกรดได้ใช้สามตัวด้วยกัน มีเทรลนะฮะเทรล เทรลใช้ win ซื้อ แล้วก็ rebirth ใช้อ่าใช้ win ใช้ win rebirth ต้องการยี่สิบห้า win ไม่ต้องแปลกใจได้เวลาของวิทยาศาสตร์เมื่อไหร่ผมก็จะมา ในนามแห่งวิทยาศาสตร์วันนี้นั้น ที่ร้านค้ามี Cursed Egg เป็น limited เพชร คูณตั้งแต่ สี่พัน ห้าพัน เจ็ดพัน เก้าพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพัน limited egg นะฮะมาจากเรื่องอะไรก็น่าจะคุ้นๆส่วนตรงนี้คือ limited เพชรโอ้โหลูฟี่ ลูฟี่เกียร์ห้าปาไปเกือบหมื่นเลยฮะมีดาบด้วยฮะดาบบวก เอ๊ะดาบบวกพลังเลยเหรอไอ้อย่างนี้ก็ไม่ต้องฝึกอะสิ ถ้าดาบจะ โอ พี ขนาดนี้บวก หมื่นสามพัน พลังดาบนะฮะ สองพัน Robux Starter Pack อ่ะเอามาก่อน Starter Pack ทุกคนไม่ต้องไปทดลองนะครับ วิทยาศาสตร์ confirm แล้วว่าเปลืองมากคูณสอง power เจ็ดร้อย Robux เลยเหรอ โอ้ค่อนข้างแพงฮะบางอัน คูณสอง win auto rebirth ข้ามไปคูณสอง speed เก้าสิบเก้า Robux ใส่ฮีโร่ได้อีกสองคน สามร้อย Robux ใส่สัตว์เลี้ยงได้อีกสามคนไอ้ใส่ฮีโร่ได้อีกสามคน ผมว่าดาบเนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะ โอ พี นะฮะเป็นพัดนะครับจากนารูโตะใช่ไหม อ่าฮะ สองพัน Robux มีหนึ่งร้อยอัน น่าจะ โอ พี มากๆส่วนผู้ช่วยผมว่าเปิดอันนี้ดีกว่าไหมอันนี้มันแพงเกินนะลูฟี่เกียร์ห้า อ่ะเปิดอันนี้มาแปดอัน เปิดมาเลยแปดอันโอ้ โอ้โหเอ่อระดับไหนบ้างไม่เห็นมีเขียนบอกสูงสุดได้อันนี้ เจ็ดพัน นะครับเมกุเมนแล้วก็อิตาโดโรนะฮะ ห้าพันห้าร้อย อ่ะใส่มาทั้งหมด ส่วนอาวุธอ่ะอาวุธใส่แล้วโอ้โหผมแกว่งแค่สองทีครับ สี่ billion หก billion <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ่า แล้ว วี ไอ พี ตรงนี้ล่ะ เอาต้องซื้อ วี ไอ พี ก่อน สี่ร้อย Robux ต้องซื้อทุกโซนไหม ถือว่าซื้ออันเดียว ใช้ได้เลยนี่ไง คูณสาม หก billion โอ้โห หนึ่งร้อย billion แป๊บเดียวครับ ตีครั้งหนึ่งหก billion เนี่ย วี ไอ พี มันต้องแบบนี้ map ต่อยกำแพงครั้งที่แล้วคือ วี ไอ พี ต้องฝึกมาจากอันนี้ก่อนมาเรื่อยๆ ถึงจะใช้ วี ไอ พี ได้ มันผิดหลัก วี ไอ พี วี ไอ พี มันควรจะใช้ได้เลย สองร้อย กว่า billion ฮะ มาสู้ให้หมดเลย อืม ทีเดียวครับ อืม ทีเดียวเหมือนกันมีฮอก หนวดขาวมา เจอพัดนารูโตะหน่อย แชง เรียบร้อย นี่ เคลียร์หมดฮะ โซนแรก ได้มา สามพัน win ไปโซนที่สองต่อ เอ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> ปกติแล้ว ผม ผมต้องกลับไปก่อน ก่อนที่จะสู้ ผมลืม อ่ะ โอเค ผมกลับมาแล้ว พลังตอนนี้คือ หมื่นสามพัน ตามพลังของดาบเลยนะฮะ สู้กับหนวดขาวก่อนแล้ว อ๋อ สามหมื่น win ต้องฟาร์ม win อีก มาครับ แชง ขอฟาร์ม win หน่อย แล้วอะไรเต็มไปหมดเนี่ย ข้างหลัง คืออะไร พลัง สี่แสนห้าหมื่น ได้ win หกร้อย อ่ะ โอเค สามหมื่นห้าพัน win ไปละ โซนต่อไป ไปที่ไหน ชิโนบิ แน่นอน หมู่บ้านเจ้าของพัด อยู่ไหม มีไหมตรงนี้ ไม่มี โอเค มากันหมดเลย นารูโตะ นารูโตะ นี่คือโซนของนินจา ส่วนที่ฝึกก็เป็นนินจา และ วี ไอ พี ตรงนี้คูณสิบแปด ใช้ได้เลยใช่ไหม นี่มันต้องอย่างนี้ฮะ สามสิบ กว่า billion ครับ โอ้โห ตีทีหนึ่งสามสิบ กว่า billion พลังดาบ หมื่นสามพัน อือหนึ่ง trillion แล้วตอนนี้ แล้วพลังที่ต้องสู้ นารูโตะ หกล้าน สูงสุดคือ มาโดโระ สี่สิบเอ็ด billion เอ้า <laughs> เดี๋ยวนะ ตีก่อนเลย <laughs> โอ้โห พลังของวิทยาศาสตร์วันนี้แรงมากฮะ <laughs> แรงจริงๆ เอ่อ เปิดสัตว์เลี้ยงหน่อยไหม อันนี้คืออะไร อ่า อันนี้คือผู้ช่วย ตู้ผู้ช่วย โอ้ ทำไมมีหลายตู้ มีกี่ตู้เนี่ยโซนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกตู้นะฮะ อีโม <laughs> โอเค ซาสึเกะ อ่า อีโมนะฮะ เท่าไหร่ อีโม หกสิบสาม เองครับ โอ้โห มันต่างกันคนละเรื่องเลยอะ พลังวิทยาศาสตร์ค่อนข้างรุนแรงแบบนี้ อ่ะ ฝึกสักนิดแล้วกัน นี่ยังไม่ได้ rebirth เลยนะ เทรล เออ เทรล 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 ลืมเลย อ่ะ เทรลซื้อ อันไหนได้ อันนี้ได้ คูณ หนึ่งจุดหก ใส่มาด้วย ใส่มาด้วย อือฮึ ได้ ห้าสิบเก้า billion ฮะ ตีหนึ่งที สอง trillion แล้ว ผมว่าฟาร์ม win ก่อนดีกว่า คุณมาโดโระครับ ขออนุญาต ฟาร์ม win หน่อยนะครับ สามร้อย ล้าน win ซื้อเทรลได้ ยังอีกนิดนึง ผมจะซื้อเทรลอันนี้ เพราะว่ามันคูณเยอะที่สุดนะฮะ จะได้ฟาร์มง่ายขึ้นเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นฟาร์มอีกนิดนึง อ่ะ พอแค่นี้ก่อน หกร้อย ล้าน เปลี่ยนเทรล อันที่ดีที่สุดนะฮะ มาฝึกสิ ตีทีหนึ่งได้ แปดสิบสาม billion มา มีอะไรให้เปลี่ยนอีกบ้างโซนนี้ ดาบ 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 อันนี้ โอ้โห <laughs> ถึงว่าทำไมผม โอ พี จัง ดูพลังดาบฮะ พลังดาบในโซนที่สองนะครับ บวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วพลังดาบผม หมื่นสาม พี่ครับ พี่ โอ พี เกินไปไหม อันนี้คือ craft เป็นโก ไม่ craft และแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว โซนต่อไป ยี่สิบ ล้าน win โซนที่สาม นะ เห็นหน้าก็รู้เลย อันนี้ต้องนั่งสู้เหรอ มันจะเมื่อยไหม มันจะลำบากไปนิดนึงไหม ต้องนั่งสู้ สูงสุดคือ โอ้โอ้โอ้อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มมีความยาก สี่ร้อยแปดสิบแปด trillion แต่เดี๋ยวนะ นี่คือแชมเปี้ยนของเราใช่ไหม ใช่เลย เมื่ออยู่ในแชมเปี้ยนของเรานั้น เขาคูณ ยี่สิบ แต่เขาอยู่ในเกมที่เราต้องสู้นั้นเขาคูณพลังเขา สี่ร้อยแปดสิบแปด trillion ทำไมมันต่างกันอย่างนี้ ดาบเท่าไหร่ เก้าร้อย ดาบเพิ่งจะ เก้าร้อย ฝึก วี พี คูณ หนึ่งร้อยสิบห้า ตีทีหนึ่ง ห้าร้อย billion นะครับ โอเค ต้องการ สี่ร้อย trillion ใช่ไหม ห้า billion ขอลองเปิดผู้ช่วยหน่อย อันนี้ใช้ สิบห้า อันนี้ใช้ สาม เปิดมาคนหนึ่ง โอ้ เป็นกระเป๋าอันนี้ด้วย บลาย คูณ สามร้อย ก็โอเคนะ แต่ว่าก็ยังสู้อันนี้ไม่ได้อยู่ดี <laughs> มัน โอ พี มาก คือผมไม่สามารถทำอะไรเพิ่มกว่านี้ได้เลย นอกจากซื้อในร้านค้าอย่างเดียวนะฮะ อ๋อ rebirth rebirth ใช่ลืมเลย ถ้าเรา rebirth win ยังอยู่ power หาย rebirth ได้เรื่อยๆ rebirth ได้เรื่อยๆ เพิ่มเปอร์เซ็นต์มา โอเค ตอนนี้ใช้ สองจุดห้า billion ฮะ ได้มา สี่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราก็ฝึกใหม่ตรงนี้ เพราะว่าทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม เราฝึก วี พี ตีทีหนึ่ง สอง trillion trail อ๋อ trail โซนนี้ก็มี trail แต่ละโซนไม่เหมือนกัน อาจจะต้องไปฟาร์ม win ในโซนถัดไปอ่ะ แล้วค่อยมาซื้อ ตอนนี้เราใส่คูณสองอยู่นะฮะ ของโซนที่แล้ว อ่ะ ได้แล้ว เรียบร้อย สี่ร้อย trillion มาเจอกันหน่อยครับเฮียหัวเรียบร้อย ได้ win มา หกสิบแปด billion ฟาร์ม win ก่อน รอบหนึ่งได้ สิบหก billion นะฮะ แล้วก็คูณนู่นคูณนี่กลายเป็น หกสิบแปด billion ไม่ยากไม่ยาก สามจุดเจ็ด trillion win ซื้ออันไหนได้ โอ้โห อันนี้ หกสิบแปด trillion อ่า ซื้ออันนี้ได้ฮะ คูณสาม โอเค ตีทีหนึ่งได้ สามจุดศูนย์สี่ trillion เอาละ โซนต่อไป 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 อยู่นี่ ต้องการ ห้า trillion win ห้า trillion win โอเคครับ แป๊บหนึ่ง เฮ้ย มันฟาร์มยากเหมือนกันนะ โอเคฮะ ห้าจุดห้า trillion โซนต่อไป โซนนี้ Giant Titan แน่เลย ใช่ไหม ใช่ อ่าฮะ เอาละสู้ตั้งแต่อีลอนนะฮะ อีลอนมัสนะครับ <laughs> มาอยู่ในไททันแล้ว อ่า แล้วก็ Dark Elon นะฮะ quadrillion เลยเหรอ ดาบ อุ้ย ดาบเป็น quadrillion เหมือนกัน เฮ้ย ทำไมมันต่างกันเยอะจัง ส่วน trail นั้น trail ในโซนนี้ คูณหกนะครับ สี่จุดแปด quadrillion win โอเค ยี่สิบห้า quadrillion อ่า ถ้าเกิดเราเปลี่ยนพลังดาบ ตอนนี้ผม ยี่สิบห้า อ๋อ มันปลดล็อกที่ quadrillion แต่ว่าพลังจริงๆ คือหลักพัน สี่สิบห้าจุดสาม trillion เปิดอันนี้ใช้ เจ็ดร้อย อันนี้ใช้ร้อยกว่า อันนี้ใช้ ห้าสิบเอ็ด อ่า ลองเปิดอันนี้ดู ผู้ช่วย โอ้ เป็นดาบ เฮนกะ พลังเท่าไหร่ เจ็ดร้อยกว่า ก็ยังไม่เยอะฮะ rebirth ก็ยังไม่คุ้มนะตอนนี้ ได้ win น้อย ปัญหาคือได้ win น้อยนะฮะ แค่นี้ก่อน หนึ่ง quadrillion นะครับ เราซื้อ trail เก็บอีกนิดนึงได้คูณหกเลยนะอันนี้ จากคูณสามมาเป็นคูณหกเฮ้ย อีกนิดนึงฮะ หนึ่งจุดหก quadrillion อ่ะ เปลี่ยนเป็นอันนี้ คูณหกนะฮะ แล้วก็ไปฝึก ได้เท่าไหร่ คลิกหนึ่งได้ เจ็ดสิบเจ็ด trillion มันก็ยังช้าอยู่ดี อ่ะ หนึ่งร้อย quadrillion สู้กับรองบอส อ่ะ สู้ได้ฮะ ได้ win เท่าไหร่ ตรงนี้ขึ้น ยี่สิบแปดจุดสี่ trillion อือฮึ อือฮึ ได้ โอ้ ร้อยกว่า trillion เลยใช่ไหม หนึ่งร้อยสิบสาม trillion ฮะ โอ้ ฟาร์มนานมากฮะ ผมลองไปสู้ดูก่อนแล้วกัน สองร้อยสิบเก้า quadrillion นะครับ โอ้ ไม่ไหว สี่ร้อยแปดสิบห้า quadrillion เลยอ่ะ โอ้โห โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ยังสู้ไม่ได้นะครับ มัน สี่ร้อย กว่า quadrillion เพิ่งจะมาถึงครึ่งทาง ฟาร์มนานมาก เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ